ผดุงเทียน รองนายกเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา นำโดยท่านสุจินต์มาเลิศปลัดจังหวัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำโดยดร.สมจิตสิริเสนา รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะได้บันทึกภาพบนสูง ครับพระเรียบร้อยของคุณทวีถวายพระพรชัยมงคล
พลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ สมาชิกสภาผู้แทนที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกใน ปฏิบัติ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการห่วงใยบุตร ทรงให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาพื้นฐานของประเทศพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
พร้อม พัฒนมงคล
พัฒนมงคล
พระชนมายุยิ่ง
พร้อมเพรียงกันแล้ว จะได้เรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกันขับร้องเพลงสดุดีพระแม่ไทย ข้างหลังถ้าพร้อมแล้วขอให้ยืนประจำที่นะครับ ได้เพราะฉะนั้นท่านที่ปักก่อนก็ขอความกรุณาปักในกึ่งกลางนะครับของพระบาท